เข้าไปเฉือนศอกครับจะทำให้เซเสียหลัก การเตะไปที่บริเวณต้นขานะครับบ่อยๆก็ถือว่าเขาทำได้ค่อนข้างรุนแรงนะครับเพชรนำโชคลูกเตะซ้าย มีศอกเสริมมีหมัดนะครับเท่าที่เห็น2ยกที่ผ่าน
สอกาแฟมวยไทยวันนี้ครับ
เดินแล้วนะครับ
เพชรสังวานนี่เพชรสังวานชื่อสังวานเป็นชื่อคุณแม่ของเสี่ยสมานนะเติมเพชรนำหน้าเป็นชื่อนักมวยเลยเพชรสังวานเอาแล้ว ไม่ได้แล้วครับหัวใจใหญ่กว่าตับต้องงัดออกมา
เริ่มมีออกของแล้วครับ เพชรสังวาน
วางแผนอย่างนี้นะครับวางแผนรับ2 ยก
มวยบูเจ้าของนายทีน ลอกสองนี่ไม่กลับบ้านเลยครับบอกอยู่ค่ายซ้อมชกวันนี้แล้วก็รอรับรางวัลดุเดือดแห่งปีด้วยครับ
เข่าลอยมาสักครู่นี้สวยนะครับ
สามนี่มีอาวุธแล้วครับ
มาสิบวกเลย
มีของโชว์แล้วครับ
ไม่ใครก็ใครแล้วไม่คุณก็ผมแหละ
เสียสั่งสู้แล้วครับอย่างนี้เสียสั่งสู้ครับ
เอาสิเจาะเสียบเข่า
เหมือนกับผมดูคนคุณมาสองยก
มีแผน มีแผน
โอ้น่องขวาของเพชรสังวานเนี่ยแดงเลยครับ
แหยงไหมครับแหยงหรือไม่แหยงเท่านั้นนะครับโดนแล้ว เจ็บ ไม่ได้ครับเจ็บก็ต้องไม่เจ็บให้คู่ต่อสู้เห็น ตรงนี้เป็นยกที่โอ้โห
โดแทง
จะโยนสลับเข้ารอโอ้ยบวกศอก
นี่ศอกสวน
ได้วัดหัวใจกันแล้ว
ดูครับ113 ปอนด์ ทีมนำ เจาะยางครับต่อยหมัด ตอนนี้โอ้โห
โอ้ย
เหวี่ยงศอกกลับ
อาวุธเยอะนะครับเพชรนำโชค
เอาแล้วครับเพชรสังวานนี่ประเภทเครื่องดีเซลครับร้อนแรงขึ้นไปข้างหน้าเรื่อยๆฮะ มาแล้วฮะ โดนครับ วงในเสียบไม่ได้ครับโดนขวางเอาไว้สับศอกเอาแล้วครับคุณมีศอกผมก็มีศอก ปลายยกสามโอ้โห
ยกขึ้น
วัดกันไปเลย
เพชรนำโชคว่าอย่างไร
ยกนี้ดีนะครับ ลองปรบมือให้ครับถือว่า
มุมแดงเพชรสังวานครับเจ้าของรางวัลดูเดือดแห่งปีนี้ของเจ็ดสีครับ HD
ศอกใส่เข้าไป
น้ำเงินนี่แฝดมหาการแล้วครับ วันนี้เพชรนำโชคครับสัปดาห์ที่แล้วเพชรนำชัย
ทีบ โดนสวน
วาง โอ้ยสวนกลับเหมือนกันครับ ซ้ายกับขวาตั้งงัดศอก
หักศอกสั้น
ถูกหนักแล้วครับยกนี้เพชรสังวาน ไม่มีมันยาบันยังแล้วครับ เพราะว่าทางด้าน เสียสมานบุญยอบอกชมอยู่ แพ้ชนะยังไงก็ขอให้ได้ใจคนดู ตั้งศอกจับ วงในเสียบเสียบเอาคืนครับโอ้เพชรนำโชคไปแต่ละดอกเน้นๆครับ ถอยหลังหกล้มแล้วตอนนี้เพชรสังวาน
ศอกเจอศอกนะครับ
เสียบเข้าไป ดันคำแล้วจังหวะจะเสียบครับเสียบก่อนเลยเพชรนำโชคเสียบไป ถึงไม่ถึงโดนไม่โดนไม่รู้แต่ว่าต้องยกต้องขยันแล้วครับเพชรสังวานยกนี้
โอ้ไม่มีหยุดแข้งศอกก็ศอก
แต่ขวาโอ้ยขวาเราไปหลุดนะครับต้องเพิ่ม
วะไล่ได้ตอนนี้ตีแล้วครับ เอาจะพลิกเหลี่ยมไม่ไปครับเสียบอย่างเดียวฮะไป
โอ้โหเล่นศอกมันน่ากลัวครับตัว
ไอ้เข้าไปครับโอ้โหโดนต่อโดนแล้วครับศอก
เสียวแตกจริงๆ
ยุบก็เป็นเรื่องแหละครับถ้ายุบก็เป็นเรื่อง
พลิกไม่ไปครับไม่ไปก็ไม่ปล่อยครับตีไม่ปล่อยฮะ
ครับ
เอ้า จังหวะสองครับ
ลุ้นอีกยกครับ
เกมในบังคับเลยฮะ
โอ้โหโดนหนัก
ไม่มีตัวเลือกครับเพชรสังวาน
โอ้ยสวนแข้ง
โอ้ดูครับ
ศอก
มาดู
การแทงศอกอีกทีหนึ่ง
มันเป็นมวยไทยไก่เดือยฮะมวยไทยไก่เดือย65นี่แหละครับ
โอ้
เพชรนำโชคนี่คุมเลยสถานการณ์แบบนี้ฮะ ก็เลือกชกประคองเกมครับ
อยู่ที่การแก้เกมครับ ยก3ยก4ยก
ไม่กดดันเพชรนำโชคแล้วครับ นี่ฮะนิ่งๆจังหวะแกก็นาบแล้วครับแข้งซ้ายนาบชายโครง นี่ฮะระวังหมัดระวังศอกครับ วงใน นี่ฮะโชว์อีกครับ ม้วนศอกกลับ
ถือว่ามีความหนักการเตรียมตัวมาดี
จบเลยนะครับ
ครับ นำใจนักกีฬาสปิริตครับลูกหลานอีสานใต้ด้วยกันทั้งคู่ศรีสะเกษเพชรนำโชคสจโต้งปราจีนครับได้รับการชูมือไป